คืนนี้เดือกสักใส่หน้าหมอกหัวหำหนาว เสียงข้างขาวสวีทแววแซวทลาทลายลอน มาอ่อนซ้อนซ้อนโอ มันทั่วแท้เหลือสิกาว หนาวบ่มีผ้าห่มตุ่มเอาตองกล้วยห่อกาย ป่านนี้น้องสุริยามอมอาย คงสิอยู่สุขี เพื่อและสิสุขสบายดี ได้นิ่งนอนกับเมียน้อย กวงสิลืมพนังแล้ว บ่อะไร บ่เอื้อ คงบ่หนาวบ่อ่อนสบายบางอยู่เกษตร ส่วนว่าถ้าไปน้อง สร้างมามีแต่เพิ่มทวีเติมเต็งทม นับมือจมเสมอหิน เขาทวงย้อนลงเนิม บ่มียามสิฟู ขึ้น ประดุดเดียวเอ้ยนัวโดยเนือง เบิดความหวังได้เนืองกุม มันสมใหม่ เมื่อยมนุษย์ พี่น้องเอ้ย พ่อแม่เอ้ย ตั้งแต่บัวคำกับพ่อกับน้องเนี่ยเขามาอยู่ในเมืองในวัง ว่าแม่นสิได้อยู่สนุกสุขสบาย พอตั้งแต่เขามาแล้ว บัวคำก็ได้เป็นเมียน้อยได้เป็นเมียเก็บเพิ่น เอ้ยบ่โป
หยังล่ะบัวคำ
บัวคำคือเลยโตนอีพอเทละเอ้ย
อย่าไปคิดหยังหลาย องค์ชายสุริยะแต่งงานกับคุณพวงชมพู่ย้อนว่าเสด็จแม่เพิ่นบังคับซื่อๆในจิตในใจองค์ชายสุริยะก็หักพวงก็หักบัวคำคือเก่านั่นล่ะล่ะอย่าไปหาคิดหลายปานนั้น
แม่นอยู่ติเอ้ย
เป็นห่วงตั้งแต่ลูกในท้องเจ้าของนั่นจะไปหาคิดหลายลูกสิเครียดไปนำ
แห่งมีลูกบัวคำกะแห่งคิดหลาย พี่สุริยาบอกว่าสิมาหาบัวคำแต่ว่าเด็กดื่นเที่ยงคืนป่านนี้ บัวคำถ่าแล้วก็ถ่าอีกพี่สุริยากับบ่มาจากเธอ
บัวค
ถ้าองค์
ป่านนี้พี่สุริยา
บัวคำจ๋า
คือสินอนกอดกันกับเมียใหม่คือสินอนกอดกันกับคุณพวงชมพู่แล้วล่ะเอ้ย
นอนไปนอน
ผ่านองค์ชายสุริยะบอกมาหมู่แย่กับน้องสินอนเป็นหมู่เองดอกลาบัวค่ำจะไปหาคิดหยังไร
บัวคำจ๋า
หมู่แย่กับน้องกันหลายคนก็หยังนี่
อากาศก็แห้งหนาวหนาว
เอาแม่นเสียงอีหยังเดี๋ยวนี้ แม่นเสียงผู้ใดเว้าห้องเอิ้นอีหยังทั้งใดอีก
ออกไปเบิ่งเบิ่งกูด้วยเอ้ย
มันเป็นหลายนี่คักแท้ เอาองค์ชายสุริยะ
บัวคำนอนไป
บัวคำว่าท่านนอนบัวคำว่าถ่าองค์ชายมาหาอยู่บุญน่ะ
ผมมาหาบัวคำเสด็จ
เดี๋ยวใหญ่ไปบอกบัวคำจะเข้ากันเด้อ
ครับเว้ย
ผู้ใดมาไงบ่ป้อง
องค์ชายสุริยะมา
พี่สุริยามา ว่าเป็นตัวบัวคำบ่เอ้ย
บ่ได้ตัวตัวเป็นเป็นตัวสดๆเลย
พี่สุริยา
บัวคำน้องหลา
พี่สุริยามาได้จังไดพี่
ก็ตั้งใจมาหาบัวคำนี่แหละน้องหลา
บัวคำนึกว่าพี่สุริยานะสิบ่มาหาบัวคำกับลูกแล้วเนาะ
บ่มาจังไดเนาะไอคิดฮอดบัวคำกระดอ
แต่ว่าพี่สุริยามาหาบัวคำแบบนี้ คุณพวงชมพู่มาว่าอีหยังแต่ละพี่สุริยา
บัวคำจะไปบอกถึงคนคนนั้นดอกพี่ตั้งใจมาหาบัวคำมื้อนี้ อยากมากอดบัวคำสันเด
โอ้ยจะเหม็นปากหวานเนาะแต่ว่าบัวคำน่ะก็เตรียมที่รับที่นอนเวทาพี่สุริยาเรียบร้อยเลยเด้จ้า
แม่นติบัวคำ
ไอ้ปอปง
จ๋า
พี่สุริยาก็มานอนน้ำบัวคำแล้ว บัวคำมีหมู่แล้วขณะสั่นในเอื่อยกับน้องนี่พากันไปนอนอยู่ฟังทั้งผุนเด้อเอื่อยเด้อ
เอา
คาเทียคุณพวงชมพู่เพิ่นมา ไปเบิ่งต้นทางไว้เด้อเอ้ย
โอ้เว้าจังเว้านี่มึงได้ไหมแล้วมึงไล่มูเอี้ยหนีว่าสันทอ
เอาเจ้ากระเบื้องนี่เป็นหยัง น้องก็จะมาจากคนเพื่อนกะหลังหน่อยๆสาดกับพื้นหน่อยๆสิมานอนแย่กันจักไหนล่ะเอ้ย
เอาถ้าสันเอี้ยกับน้องสิไปนอนพุ่นตารางพุ่นก็ได้ดอก
ทางพุ่นเด้อ
สิไปนอนทางพุ่นดอก
ถ้าเบิ่งต้นทางดีๆเจ้าจะหลับลึกไหลเด้อ
โอ้ยรับว่าเลือกพุ่นได้ดอกแต่ว่าพากันนอนกับพากันนอนซื่อๆเด้ จะ
เอากระสินอนซื่อๆเท่าไอ้มันไกลสิแจ้งแล้วเฝ้านอน
โอ้ยอย่าพากันต่อแขนต่อขาลูกเด้ล่ะ
เจ้าก็หาเว้าไปหลาย
ไปลาพากันปูสาดปูเสียนอนเฮา
มาพิสุริยา
หนาวหนาวจังสีคือสิกอดอุ่นเนาะบัวคำ
ที่นอนบ่ค่อยนุ่มปานไหนได้อพี่สุริยาอดเอาจักหน่อยเด้อพี่
พี่นอนได้อยู่บ่คำ
พอต่อมาถึงแล้วเฮือนเสาตองฝากไม้ไผ่ เขาสันไก่อ้อมคอมเสสายพองสิพัง นางและยังบ่ได้ขึ้นสู่เฮือนตอง ต้องไปหาเบิ่งก่อนนะเขานี้ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง เสียงหยังวะ ตั้งแต่เสด็จพี่สุริยะแต่งงานกับพวงชมพูมา เสด็จพี่สุริยะบ่เคยมานอนกับพวงชมพูจักเถือ พวงชมพูกระจอบแล้วจอบอีก ซ้อมแล้วก็ซ้อมอีก กะบังบ่ทันได้เห็นมาอยู่ มือนี่น้องละ เห็นตั้งแต่หลังแวบแวบไปทางบ้านสวน นำมาเบิ่งถ้าเกิดว่ามันอยู่กับอีบัวคำอีหลี ตายทั้งสองมือเนี่ย เล่นกับไผมาเล่นมาเล่นกับคนจังนี่พ่วงโว้ย ปากสั่นเลย อยู่น้ำกันอีหลี กอดกันลำอ้อมอยู่
พี่พวง บ่แม่นพี่พวงตาฝาดสันบ่ ตีหาแล้วบ่แม่นขี้ตาขอตาอยู่บ่พี่พวง
สงสัยสงสัยแล้วมันกะจิแจ้งแล้วตาฟัง ไปเบิ่งไมค์ก่อน <coughs> ประกาศจะเข้านะคะ หมดเวลาฝากรถแล้ว ทุกจุดประสันผู้ใดฝากรถไว้ไปเบิ่งรถเจ้าของเด้อค่ะขอบคุณจ้า ไปต่อ ไปเบิ่งอีกจักเทือหนึ่งก่อนห้ามันอยู่น้ำกันได้มันแมนบ่วะแมนบ่วะแมนบ่วะ ไปบัดนี้ขาใกล้กันแล้ว
พาใกล้กันแล้วอุ้ยจังไรเขาก็สี
โอ้ย เห็นเขากอดกันเห็นเขาจูบกันปวดหัวใจฉันปวดหัวใจฉันแทบจะแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่ใจฉันนี่ เรารักเขาแทบตายรักเขาจนหมดใจเขาไม่เคยใยดี โอ้ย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 เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บที่สวงปวดโอ้ยปวดปวดจนน้ำตาร่วง มีรักปักลวงหัวใจแทบแตกสลาย สาวๆว่าเอาดอกต้นตรงรถตียังโอ้ยเสด็จพี่สุริยะสุริยะลุกสุริยะ
พวง
โอ้
มาจะได้เนี่ยพวง
พี่สุริยา
อ้า
บัวคำ
วมาจังใดนี่พวง
ผู้ใดมาพี่สุริยา
พวงชมพูมา
พะนะ
คุณพวงชมพู เอ้ยบอกป้อง
โอ้
เอ้ยบอกป้องตื่นไปเอ้ย
ไม่หยังพันดิ
เสด็จพี่
มาอย่างเนี่ยพวง
บอกว่าให้เบิ่งต้นทางดีๆ เบิ่งเนี่ยเป็นหยัง
มาอย่างพะนะ
ไม่หยัง
โอ้ยพวงก็มานำเอาผัวพวงคืนตะนอ
คุณพวงชมพูมานั่งบอกพี่สุริยาเหรอเอ้ย
ผัวจากไหนเนี่ยพวง
ผู้ใดถูกเลข
เธอเข้าใจผิดหรือเปล่า
เข้าใจผิดอย่างอีกคือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยผัวผัวเนี่ยเมีย
คุณพวกชมพู่มา
เบิ่งเนี่ยเป็นหยังเอ้ย
ที่เรายอมแต่งกับเธอ กับเพราะสิตามพระไทยเสด็จแม่แค่นั้นเอง มาทางใดกลับไปทางนั้นเดี๋ยวนี้พวง
บอกเพื่อนขึ้นไปสพี่สุริยา
โอ้ยกลับไปจังไหนเนาะ เรื่องทั้งเบิดนี่มันเป็นย้อนอีบัวค่ำแม่นบ่
บอกเพื่อนขึ้นไปสพี่
เป็นย้อนอีบัวค่ำแม่นบ่
ย้อนผู้ใดกระสร้างดอกมันบ่เกี่ยวกับเธอดอกพวง
ที่บอกเกี่ยวจัง
มาทางใดกลับทางไหนไป
คือเหลียใจแต่เนาะ พอได้ฟัง อ้าวกูขึ้นมาถือขี้แล้วบัดเนี้ย ศูนย์นั่นสิแล้ว พอได้ฟังผัวเว้าโอ้มันเป็นเล่าเขามาทาง หัวใจเต้นตั้มตั้ม อย่ากำควันใส่กระบาล
สร้างบ่ใจขาด
เพื่อนเป็นอีหยังพี่สุริยา
สัตว์หญิงนาดานมึงมาลักเอาผัวกู
บอกครับ
มึงมาสู้เอาผัวเล้าสร้างบ้าไอเท้าบาน อีสันดานเลวลายอีผีพ่ายใจสัว ผัวบ่มี แง่
ไว้บัวครับ
คน
บอกครับระวัง
องค์ชายมาบัวครับนะองค์ชาย
มาหาหมนแย่งเอา
พี่สุริยา
มาพี่ล่ะมาพี่
ซาดอีนาเข้าเมาอีคนสัวสันดาน อันตพานขโมยหลักไปยังผัวกูมาสอน
ผู้ใดญาติกันแท้ปะ
ผู้ใดญาติกันแน่ว่าเอ้ย
อีบัวคำ กูว่ามึงก็น่าจะรู้ ว่าเสด็จพี่สุริยาน
โอ้ยองค์ชาย
เป็นผัวกู
จะเป็นมึงฟาดแห้งเราจะเอาชายกูจุก
ถือกี่หลี
อ้าวจุกแล้วบ้านนี้ขอโทษได้ไร
อย่าใบแห้งไหลมันจุก
มันถือกี่หลีตัวมัน เมืองนี่ มันหนาด้านอีหลีเนาะ อีดอกบักเอื้อ
บอกคำระวัง
อีดอกผักกาด
ถอยไปเลยพวง
พี่สุริยา หยุดสากรสุริยาไอขออภัยเธอเด้อพี่
ว่าต้องขออภัยดอก
โอดบ่ไว้ดอกข้างนี้พวนอายโปรดยาเครื่อง
มันอดดอก
สาดอีนาปากเกียงสั่งมากล่าวคำแข็ง สร้างบ่แงงดูเงางอนกระบ้านโตบาง
กูก็ว่ากูสวยเหรอ
เบิ่งเพิ่นโฆษณาอ้างว่าผัวโตเอิงเอยอยากหัวไว้มาสั่งเว่าว่าเราแย่งทานชม ตั้งที่แท้
แม่นหยัง
เธอนั่นแหละถูกลูกต้มสร้างมาจมประจานเขา
โตแม่นหยัง
โตหาเอาผัวคนจังคอยทนทะล่อนกัน อีพงชมพู
แม่นหยังอีบอกคำ
มึงมาต้องมาด่ากูอีดอกว่าอืออีดอกผักกาดดอกโว้ย
โอ้
มึงสิว่ากูอีดอกทองมึงก็ว่าโล อีพวง
เออ
มึงว่าพี่สุริยาเป็นผัวมึงแม่นบ่
เป็นผัวกูแท้ๆนี่ละเว้ย
คันมึงว่าพี่สุริยาเป็นผัวมึง
เออ
ทำไมมึงไม่เขียนป้ายติดหน้าผากมึงไว้
หน้าด้าน
เออ
มาท่านกลับไปเท่านั้นพวงชมพู ก็ต้องไปสนใจพี่สุริยา
ปาติโทอีขี่ขาอีน้าหมาซาดสัว
คือว่าคักเถอะวะ
เข้ามาคักแต่ละ
ผัวของกูแท้ๆมึงเถียงได้หน้าบ่อาย
เถียงเหรอเว้ย
อีบอกคำ
แม่นหยัง
ล่องหมุนไปพุ่นดูหมุนไปหมุน
บอกคำระวังด้วยน้องหลา
เลี้ยวบังรูปลางเมือง นั่นก็บอกขี้ลาย หาได้อยู่หน้าผัว
แน่นอนแน่นอน
สิมามัวน้ำยางซ้ำผัวกูเนี่ย
เอาอีกแล้ว
พี่สุริยา ก็มาหยับหนีไปอยู่ไกลๆนะพี่
อีบกคำ
คนอย่างน้อยกระดอก
กูสิบอกอันหนึ่งมึงให้เด้อ
แม่นหยัง
คันขึ้นลาย สั่งว่าไปหาเป็นกะหรี่อยู่ในเมืองพุทธิหา
ผู้ใดขึ้นกันแน่วะ
มาลงมาพี่
บอกคำระวัง
ลงไปลงไปลงไป ลงไปแม่ ลงไปลุมพุ่นน่ะ ให้เขาแง่ ใส่ละทางพุ่นไป
หยุดสากรสุริยาอายให้มันตายลองเบิง
ว่าตายดอกเว้ย
มันอยากเซิงสันบ่สังมางอว่าลำไร
โอ้ยเด็กปานนี้กูกระดับหนึ่งแล้ววะเอา
เว้าคำดีกับบ่ได้มีแต่ดาสารพัด
ว้าวดีก็มึงบ่ได้ดอก
ค่ายกับเรานี่เป็นมามาสร้างเสริมเกินเก่า
เออ
เหลือถึงข้าวมึงคืน
แม่นหยัง
ตันหาเฮืองบ่อีหา
ไม่ยัง
อีพงชมพู
แม่นหยังอีบอกคำ
สร้างบ่ไปตอกไม้สมแขนอิ่มใจ อีพวง
แม่นหยัง
ที่พวกสูสูสูมาบ้านกูนี่ สูว่าสูเก่งแม่นบ่
เก่งอยู่แล้วเหรอเว้ย
อีบัวคำคนนี้ก็เก่งคือกันละเว้ย
โอ้ยกูก็อยากเห็นคือกันละวะ
คันกูบ่เก่งกูบ่กล้าขามโค้งมาดอกโว้ย
อีบัวคำ มึงว่ามึงเก่งแม่นบ่
เก่งอยู่แล้ว
อีพวงชมพู่คนนี้ก็เก่งคือกันละวะ
คันมึงว่ามึงเก่ง
กูเก่ง
มึงเองมาตีกันนะกูเลย
โอ้ยกู
บอกคำระวังนะ
เอาเลยละ
บ่อยาก
บอกคำ
จัดการมาเลยคนจากอีพวกจะพูดว่าต้อง
คน
ไอ้กอลี
ถึงสั่งสอนจากปากกันตอบมาเลยละเอาอีกเลยเอามาอีก ตอบไปเลยเอามากักกักไอ้มาไก่มามีแล้วเอ้าออกใช้ไม่บอกคำเนี่ยออกใช้
บอกคำระวัง ไอ้กอลี
ซอย
สุริยา
มาทำไมนี่ เอามาเลยละ ให้มันตายเลย ตาย
เอามาเลยเอ้ย
โอ้
จือบ่บา
แม่นหยังล่ะเอ้ย
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร กางเกงในทำไมไม่ใส่มา พอเปิดขึ้นเห็นอีหยังน้าผ้ายา โธ่เอ้ยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ยนึกว่าสิไง พอเปิดขึ้นเห็นทอสองนิ้ว
แม่นหยังเอ้ยซ้ำสองนิ้วเอ้ย
อีพวงจะพูดทับสองนิ้วนี่ละละ
ว่าไม่สิแน่จัดการมาเลยเอ้ยบ่ปวง
ตายเพราะมึงบัดนี้ แม่นจำบ้านเลขที่ได้เพราะบัดนี้
บอกครับ
คือว่าเกียงแต่พวง
ลูกกับว่าคืนโอ้ ตาย เอาอีอันนี้ หน้ามึงก็แหลด
เปลี่ยนกูหรือเปล่า โอ้ยปาดดิท้ออีกกอเลย
กูอยู่พี่
หลงหน้าหลงหลัง
โอ้ยหาเอ้ย มึงสิตีกูกูกับวามึงดอก
เนี่ย
สิด่ากูกูกับว่าเครียดมึงดอกอีห่า กูเครียดอยู่แนวเดียวแนวเดียวเท่านี้ล่ะ
เครียดอีหยัง
เป็นหยังจึงกล้าบ้านหีกูหน่อยซ้ำสองนิ้ววะนี่แม่
ก็แม่นในหลีเนาะเห็นอยู่ว่าหัน
อีกอลิ
แม่นหยัง
ขั้นมึงเว้าแบบสิ มึงลุกขึ้นมา
โอ้มึงท้าทายกูติอีพวง
ลุกขึ้นมาโอ้ยกูไม่เคยอยากคนกันแล้ว
อย่าไปยอมมาได้เอ่ยเด้
เกิดได้ไงมากกูก็ไม่เคยยานไป
กันนะกู
อ
คือกันละวะ
เลย
จะไปใส่อีพวง จะไปใส่
โอ้ย เอ้ย
ไม่หยังล่ะโอ๊ย
กระโปรงเจ้าเฮีย
เอาแย่ไปแล้ว
โอ้ย
อีห่าเอ้ยว่าแต่หีกูหน่อย มึงอย่ามาย้อนสอนกูนะไอ้กอลิ
ย้อนสอนจะได้กูไม่ได้ขับรถอ่ะ
โอ้ มึงอย่ามาเล่นลิ้นกับกูนะ
เล่นลิ้นจังได้ว่าเป็นหนังโป๊ญี่ปุ่นเนาะ
มึงอย่าคิดว่ามึงใหญ่เด้อ
ไงบ่ไงเขาตลาดสามรอบปากกาฮับกูพูดแล้ว
ปาโทอีอ้วน
อีจอย
อีผู้ให้
อีพุดดี
อีหนาพี่
อีหีน้อย
โอ้ย ตบมึงจะบาด
มาที่ล่ะ
เอาเลยเอ้ย
ปัดโทฟ้าเมื่อยังไงกูจะห้าวใส่คือการตานนี่เด้
อย่าไปยอมมาได้อเอ้ย
โอ้ย อีตายซะบ่
สู สู ส้มสู
ไอ้หยัง
ส้มสูอย่าคิดว่าส้มสูสิชนะกูเด้อ
ชนะแล้วโว้ยตีว่าหัน
ชนะเหรอเว้ย
เรื่องนี้กูสิเอาไปกราบทูลเสด็จพ่อ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าเสด็จพ่อหูแล้วก็ส้มสูเตรียมตัวตายเลย
พี่สุริยะ
ตายแล้ว
กูไม่ยอมแพ้คุณกูไม่ยอม
จะได้เนี่ย
ไปขอโทษก่อนแม่
กูยอม
คุณพวงคุณพวงลาเบาเหรียญซื้อคุณพวง
เอ้ย คุณพวง
คุณพวงหีไงอยู่ บ่ท่านดอกลาคุณพวงไปแล้วจะได้เขาแบบนี้
เหตุใจไหนละเอ้ย
บอกครับ
ตายตาย
พี่สุริยะ
ใจเย็นก่อนเดี๋ยวพี่สิฟ้าไปแก้หนา